มีตัวตนที่เขาเห็นก็แล้วมี visibility ก็แล้ว แต่ก็ยังไม่ใช่อยู่ดี ยังไม่ถูกใจในนายท่านๆอยู่ดี งั้นมาลองสูตรนี้ค่ะ น่าจะเป็นเพราะคุณไม่มีส่วนตรงนี้หรือเปล่า สามพี ค่อยๆ คิดตามนะคะ คุณเริ่มมี visibility แล้วมี voice มี value แล้ว แต่ชื่อของคุณเนี่ยมันยังไม่ได้ถูกเรียกประชุมสำคัญหรือว่า profile คุณดีขึ้น แต่ว่าคำสั่งก็ยังไปลงที่คนเดิมอยู่ดี อาจจะเป็นเพราะวัฒนธรรมองค์กรไม่ได้เลือกคนที่ถูกมองเห็นที่สุด แต่เลือกคนที่ถูกมองว่าใช่ที่สุด สามพี จะทำให้คนทั้งวงการเลือกคุณค่ะ P แรก perception ค่ะ พวกเขามองคุณแบบไหน มุมมองที่เขาอะมีต่อคุณ มุมมองของหัวหน้า มุมมองของผู้บริหาร มุมมองของทีมงานลูกน้องเพื่อนร่วมงาน เขาเห็นคุณเป็นแบบไหน ถ้ายังไม่ได้รู้จักกันมากมาย หรือว่ายังไม่เคยทำงานด้วยกันเนี่ย คนเราจะตัดสินใจในแวบแรกแค่ สาม วินาที ถ้า perception ยังไม่ใช่ visibility ก็ไม่ช่วยค่ะ เขาไม่ได้เลือกคนที่เก่งที่สุด แต่คนเหล่านั้นเนี่ยจะเลือกคนที่รู้สึกไว้ใจ รู้สึกเชื่อมั่น แล้วก็รู้สึกถึงความน่าเชื่อถือที่สุด P ที่ สอง ค่ะ positioning คล้ายๆกับเกี่ยวกับการตลาดเลยตำแหน่งผลิตภัณฑ์ อันนี้เปลี่ยนมาเป็นตำแหน่งมนุษย์ตำแหน่งตัวคุณนั่นแหละที่พวกเขามองคุณเห็นคุณเป็นยังไง คุณยืนอยู่ตรงไหนในเกมการเมืองออฟฟิศถ้ายืนผิดที่ทำดีแค่ไหนก็ไม่เข้าตา ผู้บริหารจะเลือกคนที่ยืนใกล้ๆกับ pain point ของเขานะคือสิ่งที่เขาต้องการจะแก้ไขเดี๋ยวนี้ตอนนี้เดี๋ยวจะมายกตัวอย่างให้เห็นภาพกันนะคะ ขอไปที่ P ตัวสุดท้ายก่อน P ตัวที่ สาม คือ proof หลักฐานที่เห็นได้ว่าคุณทำได้จริง ๆ หลักฐานที่มีตัวตนนะ เคยเห็นหรือยังคะ สิ่งที่เขาทำ performance ไม่ใช่แค่ไฟล์งานนะ แต่เป็นร่องรอยผลงานที่คนอื่นเขาพูดถึงคุณ ทีมอื่นก็ได้แผนกอื่นก็ได้ค่ะ proof คือสิ่งที่เขาเล่าให้คนอื่นฟังตอนที่คุณไม่ได้อยู่ในสถานการณ์ตรงนั้น ไม่ได้อยู่ในห้องห้องนั้นอ่ะทีนี้เรามายกตัวอย่างให้เห็นภาพกันนะคะสองตำแหน่งที่จะยกตัวอย่างต่อไปนี้นะ ค่อยๆ คิดตามนะ พร้อมสิ่งที่ผิดและถูกคำอธิบายที่แนะนำนะคะตำแหน่งแรกถ้าคุณอยู่ฝ่ายการตลาด สามพี ที่ว่าหมายถึงอะไร perception ที่เขามองคุณ ถ้าเขามองคุณแค่คุณเป็นคนทำคอนเทนต์เป็นเด็กเสิร์ฟ ad ทำป้ายโฆษณาทำแบนเนอร์หรือเปล่า ถ้าใช่จบค่ะ ต่อให้คุณทำแคมเปญดีแค่ไหน เขาก็จะให้เครดิตคนอื่น ให้เครดิตหัวหน้าให้เครดิตคนที่เขารู้สึกไว้ใจว่าเออคนนี้แหละที่ใช่ ไม่ว่าจะเป็น manager หรือเป็น supervisor ของคุณ แต่ถ้าเขามองว่าคุณคือคนที่จับ insight ได้เก่ง แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้เก่ง มันจะมีสัญญาณว่าเขาจะเริ่มเรียกคุณเข้าประชุมในห้องที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ คนที่หัวหัวจากบริษัทอื่นเข้ามาแล้วเขาเรียกคุณอันนั้นอะสัญญาณที่ดีนะ P ตัวที่ สอง ถ้าคุณยืนอยู่แต่กับงาน execution เช่น post content ตัดคลิปทำป้ายออนไลน์ทำ ad โฆษณา จบค่ะ คุณจะต้องปรับให้เข้าไปยืนใกล้ๆเป้าหมายของธุรกิจของเขา เช่น ตัวเลขเข้าใกล้ยอดขาย sales revenue ต่างๆ การวัด conversion ต่างๆ จับต้อง อาร์ โอ ไอ ได้เป็นต้น P ตัวที่ สาม นะคะ การรายงานคอนเทนต์คอนเทนต์สิบ ชิ้น
Reach เท่านี้ค่ะ มี reach เท่านั้นค่ะ
จบค่ะ มันง่ายไปค่ะ ในสายตาท่านท่านทั้งหลาย ให้รายงานว่าแคมเปญนี้ทำยอดขายเพิ่มขึ้นบวก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ค่ะ บวก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ ภายใน สอง อาทิตย์ ภายในสอง week ที่ผ่านมาค่ะ เป็นต้น อ่ะ เริ่มเห็นภาพไหมคะ หรืออีกตัวอย่างหนึ่งนะ อันนี้ไปฝ่ายสนับสนุนบ้าง ถ้าคุณทำงานอยู่ฝ่ายสนับสนุน back office เอช อาร์ admin เอ่อ finance ก็ได้นะ การเงินต่างๆ ตรงนี้แหละที่ส่วนมากมันจะถูกกลืนไปเลยกับตำแหน่งหน้าที่ คนจะมักหายหรือถูกกลืนลงไป มักจะมองว่าเป็นฝ่ายที่ไม่มีสปอตไลท์ค่ะ P แรกนะ ถ้าเขามองคุณว่าคุณเป็นคนจัดเอกสารทำธุรการหรือแค่support อย่างเดียวจบค่ะ คุณต้องเป็นคนทำให้ระบบลื่นขึ้น จัดการความเสี่ยง อุดรูรั่วของระบบ ปิดรูรั่วขององค์กรได้ อันนี้ถึงจะได้แต้มเพิ่มค่ะ เพราะถ้า perception ไม่ถูกคุณจะ invisible ไปโดยปริยาย P ที่ สอง positioning ถ้าคุณยืนรับงานคอยแต่ support อย่างเดียว จบค่ะ คุณจะต้องปรับไปยืนจุดที่ช่วยให้หัวหน้าแก้ปัญหาได้เร็วขึ้น แก้ปัญหาได้ใหญ่ขึ้น ยกตัวอย่างเช่นเอ่อตำแหน่ง เอช อาร์ ไม่ได้ทำแค่จัดเอกสาร หรือทำแค่ฝ่ายบุคคลเท่านั้น แต่จัดการ pain point เรื่องผลิตภาพผลิตผลของพนักงานเอ่อ productivity เป็นต้น แอดมินไม่ใช่แค่ซื้อของไม่ใช่แค่เอ่อจัดซื้อจัดจ้าง แต่ optimize budget ให้ลดต้นทุนได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ของไตรมาสนี้เป็นต้น Finance ไม่ใช่แค่ปิดงบค่ะ แต่ทำให้ผู้บริหารช่วยตัดสินใจได้เร็วขึ้น make decision ได้โอ้โห sharp มาก แล้วก็ smart smart and sharp เอาเป็นว่าถ้าคุณเริ่มยืนใกล้ปัญหาที่ใหญ่ที่สุดแปลว่าคุณเริ่มเข้าตาแล้วค่ะ ตัวสุดท้ายนะ proof อันนี้คือหลักฐาน ถ้าแค่บอกว่าคุณสามารถเร่งงานได้ไวขึ้น ผิดค่ะ ต้องบอกว่ากระบวนการนี้คุณสามารถทำให้ลดต้นทุนหรือลดเวลาจาก เจ็ด วันเหลือแค่ สอง วันค่ะนาย ใช้ tools ตัวนี้ลดเวลาการทำ ห้า ชั่วโมงเหลือแค่ สิบ นาทีค่ะนาย หรือแผน cost saving อันนี้ช่วยประหยัดงบได้ถึงปีละ สอง ล้านบาทเลยนะคะนาย โอ้โห อันนี้ค่ะคือ proof ที่มีค่าจริง ๆ เป็นค่าที่วัดได้จริง ๆ ซึ่งไม่มีใครเถียงได้ค่ะ สรุปนะสำหรับ สอง ตำแหน่งนี้ที่ยกตัวอย่างไป Marketing ถ้ายืนใกล้ตัวเลขยิ่งโต Support ที่ยืนใกล้ปัญหายิ่งขยับและ move ได้เร็ว ส่วนคนไหนก็ตามที่มี proof เขาจะจำชื่อได้ จดจำได้แม้กระทั่งคุณบุคลิกประมาณไหน จะต้องเรียกใช้คุณเมื่อไหร่ และไม่นานหรอกค่ะ ที่คุณจะถูกโปรโมท